หายใจของ หน่อย กูละมึงต้องไปเลิก คอยหาผู้สาวเก่งปะนี่ โอ้โห บักแซ่ มึงหน้ามืดตามัวป่านนี้ได้ยังไง
สิมาเบิ่งบักสมิธเนาะ โอ้สมิธมาแล้วบ่ลูกบ่โอ้ สมิธมาแล้วพี่น้องสมิธสมิธอู้สมิธ มาละตอนใกล้สิจบแล้วเด้มันมักกันละกับอันอีแหลม อีแหลมกับบักแซบมักกันละเนาะลูกเนาะ อืม ตั้งหน้าตั้งตาเบิ่งสมิธ เนาะลูกเนาะโอ้ย หนูจะมิดค่ะแม่เอ้ย มานั่งนี่แม่บักสมิธไว้หนามาหาสมิธนี่แม่ มึงกันนะกูสิตีมันกันนะเบิ่งโบอยู่สายโบ ใครจะมานั่งนี่ มานั่งนี่ ที่มันนั่งถ่าเจ้านายมันตั้งแต่ไปพุ่น นั่งถ่าเจ้านายบัดจี้ มื้อนี้กินข้าวเช้ากับข้าวสวยแต่ว่าข้าวแลงบ่กิน ถ่าออกไปเหี่ยวก่อนเนาะ โอ้จะมันแคะแม่มันคักเว้ย ตั้งกล้อง มื้อนี้มันวันอีหยังพี่น้องบ่คือบ่มีหนังบักสมาร์ทสมิธ อะวันลูกเสือบ่หันหน้ามานี่แม่ตั้งกล้อง ล่าสุด อุ้มออกไปทั้งสองพี่น้องบ่ยอมไปเหี่ยวอีนี่ก็ต้องอุ้มออกไปถิ่มอีนี่ก็คือกันนาย มาปลุกตัวนี้ไปเหี่ยวตัวนี้บ่อยากไปตัวแค่แค่นี่ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นเขามาปลุกเร็วๆเออปลุกมันปลุกมันเร็วๆ เออปลุกมันลูกปลุกมัน อืม อืม ลุกขึ้นแล้วเร็วเขาปลุกเนี่ยเขาปลุกกันแล้วเร็วลูกลุกลุกบะนี่ ไปไปเหี่ยวไปเหี่ยวลุก มามา มึงกันน้ำสิลุกแล้วบ่ลุกไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูบ้างแม่เปิด เปิดเปิดเอาไปไป ไปน้ำกันไปน้ำกันไปน้ำกัน เปิดไฟ เนี่ยเปิดไฟก่อนไปเปิดไฟ มันมืดเลยไปเปิดไฟปัดลม เร็วๆกลัวกลัว ใช่ละเอาทำไมไฟไม่ติดเอาติดแล้วปะยาง ยางแล้วลูกป่ะนี่ ยางจิ ไปผุนไปน้ำมันมันแลนเหรอผุน แลน แลนน้ำติเออแลนน้ำติ ไป ไปเร็ว เร็วเร็วรีบเลยรีบเลย จูมานี่มาลูกอ้วนจังอืมอืมอืมขี้พุ่งมันนั่นแหละสูบังดากมัน มันละกันนอน อะไรน่ารักโอ้ยน่ารักน่ารักใครวะไอ้ใคร